น้องเดมี่เข้าครัวทำขนม เป็นอีกหนึ่งทายาทคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะสำหรับน้องเดมี่ลูกสาวของนักร้องนักแสดงสาวลีเดียสรันดัตและสามีหนุ่มอย่างแมทธิวดีน เพราะว่ายิ่งโตก็ยิ่งน่ารักน่าเอ็นดูมาก เรียกได้ว่าเหมือนกับตุ๊กตาตัวน้อยเลยล่ะค่ะ ซึ่งก็ได้กลายมาเป็นขวัญใจของพี่ๆชาวเน็ตแล้ว เพราะว่านอกจากจะน่ารักถอดแบบคุณพ่อคุณแม่มาแล้ว ก็ยังเป็นเด็กที่สดใสร่าเริงด้วย และหนึ่งในกิจกรรมที่น้องเดมี่ชื่นชอบมากที่สุดก็คือการทำขนม เพราะว่าจะมีภาพและโมเมนต์ตอนทำขนมออกมาให้ติดตามกันตลอด และล่าสุดในอินสตาแกรมเดมี่ดีนก็ได้ออกมาโพสต์ภาพความน่ารักหลังน้องเดมี่เข้าครัวทำขนมอีกครั้ง พร้อมแคปชั่นว่า It's snowing และหิมะตกทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยล่ะค่ะว่าทำไมน่ารักอย่างนี้นะ แฮชแท็กรักเดมี่ สวยน่ารักสดใสอะไรขนาดนี้ เอาเป็นว่ายังไงก็เป็นกำลังใจให้กับน้องเดมี่สำหรับสิ่งที่ชอบด้วยนะคะ เชื่อว่าเจ้าตัวชอบทางด้านนี้จริงๆ คุณพ่อคุณแม่พร้อมที่จะสนับสนุนและผลักดันให้กับความฝันอย่างเต็มที่แน่นอน